อ้าวครับก็สวัสดีครับมาเจอกันตามนัดนะผมจริงๆไม่ได้มาตามนัดมาช้ากว่านัดนะครับนะ เพราะเมื่อกี้ผมแจ้งไปว่าผมเนี่ยนะครับจะไลฟ์สด เวลานะครับ 1:45 นนะครับปรากฏว่าตอนนี้มันเลยเวลามาแล้วนะครับนะ ก็ถ้า เสียงไม่ดีหรืออะไรยังไงก็รบกวนแจ้งด้วยนะครับนะ ก็เรื่องที่เราจะมาคุยกันก็เป็นเรื่องของกรรมการราคากลางนะครับซึ่ง บางท่านนะครับถูกตั้งเป็นกรรมการราคากลางแล้วมีเวลาให้ท่านทำงานเนี่ยครับ อย่างจำกัดนะครับมีเวลาให้ท่านทำงานอย่างจำกัดเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ นะว่าเมื่อท่านเช่นเขาตั้งท่านเป็นกรรมการราคากลาง แล้วเขากำหนดให้ท่านทำให้เสร็จภายใน3วัน7วันอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง งานใหญ่ๆมันทำไม่ทันนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีอย่างไร แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือจำเป็นไหมครับที่เราจะต้อง กำหนดเวลาให้คณะกรรมการราคากลางนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับไปดูข้อกฎหมาย ก็มาดูกันเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับนะ มีเพื่อนถามมานะครับมีเพื่อนช่างถามมาในกลุ่มของโยธาไทยนะครับนะ โอ้ยขอโทษครับ นะครับขอโทษ มีเพื่อนถามมาในกลุ่มของโยธาไทยนะครับว่า นะครับ ขอความเห็นนะครับว่าถ้าโครงการก่อสร้างนะครับนะกรรมการราคากลางเนี่ยได้รับความสั่งแต่งตั้งนะครับนะ โดยมีกรรมการ3คนแล้วในคำสั่งให้เวลาทำงาน7วันนะครับนะ ซึ่งเขาบอกว่าในการทำงานจริงเนี่ยครับไม่สามารถทำได้ทันนะครับ หรือถ้าทัน คือถ้าเร่งก็เกรงว่าจะทำให้งานเนี่ยครับเกิดความผิดพลาดได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับเป็นข้อเท็จจริง ว่าถ้าเป็นงานที่มันใหญ่ มันต้องใช้เวลาในการถอดแบบใช้เวลาในการสืบราคาวัสดุ เยอะแยะมากมายเนี่ยครับแล้วให้เวลาน้อยเนี่ยแน่นอนครับมันย่อมเกิดความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดนะครับนะ ทำอย่างไรนะครับนะผมก็แนะนำสั้นๆไว้นะครับก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง แนะนำสั้นๆไว้ครับว่าให้แย้งไว้เป็นหลักฐานนะครับว่าเวลาการทำงานเนี่ยมันไม่พอ นะครับแล้วเราก็มีข้อเสนอแนะไปด้วยนะครับว่าเราต้องการเวลาสักประมาณ ระยะเวลาทำงานสักประมาณเท่าไหร่ นะครับนะทีนี้ ผมก็บอกไปแล้วนะครับว่าคืนนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดตอบให้นะครับและผมก็บอกไปแล้วด้วยนะครับว่าในความเป็นจริงการตั้งกรรมการราคากลางนะครับ ไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลานะครับนะ ส่วนกรณีที่เขาเขียนว่ากำหนดเวลาเป็นกรณีของวรรคท้ายสุดซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับเราค่อยไปดูกัน นะครับอันนี้มีเพื่อนก็ให้ความเห็นเพิ่มเติมมาว่าเฮ้ยของผมหนักกว่าครับ นะครับนะให้เวลาแค่3วันแล้วก็ นะผู้บริหารคงเป็นผู้บริหารหรือไม่ก็ระดับ หัวหน้าระดับหัวหน้าสำนักงานนะครับบอกมาว่าถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับเป็นปัญหาใหญ่เดี๋ยวผมก็จะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวผมให้ฟังด้วยนะครับนะว่า ตอนผมเป็นวิศวกรสตงนะครับแล้วเคยรับคำสั่งแต่งตั้งเป็นกรรมการราคากลางด้วยนะครับ ให้ถอดแบบอาคารเป็นอาคารสำนักงานนะครับ7ชั้นเนี่ยนะครับนะเขาใช้เวลาแค่3วันเหมือนกันนะครับเขาก็ใช้เวลาแค่3วันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมีคำแนะนำว่าทำอย่างไรนะครับนะ ก็โอเคนะครับนะ เช่นเดิมนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ข่าวไว้ให้เพื่อท่านจะได้ทราบกันทั่วๆนะครับ ก็ฝากเรื่องของการอบรม โครงการ SketchUp นะครับที่บ้านโยธาไทยนะครับผมจะจัดโดยเก็บค่าลงทะเบียนเท่าที่เพื่อนช่างนะครับสามารถที่จะ มาเข้าอบรมได้โดยที่ไม่เดือดร้อนนะครับนะ แต่โครงการอบรมเนี่ย5วันนะครับ5วันก็ฝากด้วยนะครับนะ5วันวันที่31สิงหาคมคือปลายเดือนนี้นะครับถึงวันที่4กันยาก็เป็นการทดลองนะครับนะทดลองแล้วก็ ในความเป็นจริงก็คืออยากจะลองจัดแบบเชิงลึกนะครับเพราะเพื่อนหลายท่านก็ให้ความเห็นว่าควรจัด5วันนะครับ ก็มี layout ด้วยนะครับ SketchUp แบบคิดราคาได้นะครับพร้อม extension นะครับแล้วก็ เวอร์ชันที่สอนก็เป็น 2020 นะครับอีกเรื่องก็เป็นเรื่องของราคากลางนะครับที่หาดใหญ่นะครับกลางเดือน ค่อนไปทางปลายเดือนนะครับนะราคากลางเลยค่า K ประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนะครับเมื่อคืนโพสต์ไปแล้วเพื่อนสนใจ นะครับเสื้อมะฮ่อมโยธาไทยนะครับนะเป็นเสื้อมะฮ่อมนะครับนะไว้ท่านใส่วันศุกร์ตามนโยบายที่จะส่งเสริมเรื่องของผ้าพื้นเมืองนะครับนะมี2แบบนะครับอันนี้จะเป็นคอแบบคอปกนะครับคอปก นะครับข้างหลังก็จะเป็นลูกดิ่งนะครับส่วนคอจีน ข้างหลังก็จะเป็นค้อนนะครับอันนี้ก็เคย ทำเป็นเสื้อยืดกับเสื้อยืดไปครั้งแล้วนะครับนานแล้วก็สนใจก็นะครับ ทักไปที่อันนี้นะครับเดี๋ยวท่านกรอลงมาก็ได้หรือทักไปที่นะครับโยธาไทยนะครับ.com นะครับ line @โยธาไทย .com ย้ำว่ามี .com ด้วยนะครับไม่ใช่โยธาไทยเฉยๆถ้าโยธาไทยเฉยๆเนี่ยอันนี้เป็นของสำนักงานนะครับเป็นหลักนะแต่นะครับให้ท่านใส่ .com ไปด้วยนะครับ line แอดนะครับมันเป็นเรื่องของ การค้าขายของที่ระลึกนะครับก็ฝากด้วยนะครับนะ อ้าวทีนี้มาดูครับ ประเด็นนะครับนะ เราจะนะครับลงลึกเข้าไปครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่า เราต้องการเวลาเท่าไหร่มันขึ้นอยู่กับขนาดงานครับนะเวลาที่กรรมการราคากลางนะครับต้องการนะครับ ขึ้นอยู่กับว่ากรรมการราคากลางทำอะไรนะครับกรรมการทำอะไร ผมสมมุติครับไม่ต้องมากไม่ต้องมายครับอาคารสำนักงานนะครับ สมมติว่า3ชั้นนะครับอาคารสำนักงาน3ชั้นนะครับ กรรมการทำอะไรเราก็ต้องไปดูหน้าที่กรรมการราคากลางนะครับว่า ระเบียบกฎหมายเนี่ยกำหนดให้กรรมการราคากลางมีหน้าที่ทำอะไรนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจว่า กรรมการราคากลางเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจนะครับว่าหน้าที่ของกรรมการราคากลางมีอะไรบ้างเราก็จะรู้ทันทีว่าปริมาณงานของเขามันมากหรือน้อยนะครับนะก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับไปดูกันโอเคนะครับกลับมาดูกัน ทีนี้มาดูครับ กรรมการราคากลางนะครับนะ เขียนไว้ว่าให้มีกรรมการราคากลางนะครับอย่างน้อย3คนนะครับนะอย่างน้อย3คนนะผมสรุปไว้สั้นๆก่อน แล้วเราไปดูอำนาจหน้าที่ของเขาครับนะ อำนาจหน้าที่ครับให้กรรมการราคากลางนะครับ มีหน้าที่รับผิดชอบนะครับคำนวณราคากลางงานก่อสร้างนะครับมีหน้าที่รับผิดชอบ คำนวณราคากลางงานก่อสร้างให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ราคากลางอันนี้คือหน้าที่กรรมการราคากลางนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วนำเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทีนี้เรามาดูแค่ตรงนี้แหละครับว่านะครับ หน้าที่ในการคำนวณราคากลางให้ถูกต้องนะครับมันคืออะไร นะครับถ้าท่านเคยลงราคากลางกับผมท่านก็จะพบว่านะครับราคากลางงานก่อสร้างมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายดายไม่ใช่ครับนะครับมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับนะตั้งแต่เรื่องของการถอดแบบนะครับเริ่มตั้งแต่การถอดแบบนะครับการถอดแบบนะครับเดี๋ยวผมค่อยลงลึกให้นะครับค่อยเขียนเป็นตัวหนังสือให้นะครับแต่ให้เข้าใจว่าไอ้หน้าที่ที่บอกว่าให้กรรมการราคากลางทำหน้าที่ให้ถูกต้องนะครับมันไม่ใช่เรื่องแค่ง่ายๆใช้เวลาแค่วันสองวันไม่ใช่นะครับเราก็ไปดูกันนะครับ สมมติเมื่อกี้ย้อนกลับมาที่ตึกหลังนี้ ย้อนกลับมาที่ตึกหลังนี้ครับกรรมการราคากลางจะทำราคากลางให้ถูกต้องครับ ต้องเริ่มต้นจากอะไรนะครับ เราก็ต้องเริ่มต้นจากการถอดแบบครับถอดแบบให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ถอดแบบให้ถูกต้อง ทีนี้ผมอยากให้ท่านเห็นภาพครับว่านะครับขออนุญาตที่ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ยกมาเป็นเอกสารนะครับ ถ้ากรรมการราคากลางทำผิดนะครับท่านดูนะครับถ้ากรรมการราคากลางทำผิด แล้วทำให้ราชการเสียหายนะครับทำผิดราชการเสียหายนะครับ การรับผิดนะครับหลักความรับผิดทางละเมิดจะเป็นอย่างนี้นะครับรับผิดทางละเมิดนะครับ นะรับผิดทางละเมิดจะเป็นอย่างนี้นะครับ รับผิดทางละเมิด กรณีอื่นครับกรณีอื่นเช่นยกตัวอย่างเช่น ผมขอเขียนเป็นรูปอย่างนี้ดีกว่านะครับรับผิดทางละเมิดนี่กรรมการราคากลางผิดนะครับ ผิดละเมิด กรรมการราคากลางรับผิด 70% กรณีไหนบ้างครับมาดู เช่น Factor F ผิดนะครับ Factor F ผิด หรือราคาวัสดุผิดราคาค่าแรงผิดครับ อันนี้กรรมการรับผิด 70% ของมูลค่าความเสียหาย และถ้านะครับกรรมการราคากลางถอดแบบผิด ครับกรรมการรับผิดถึง 100% เพราะนั้น นี่คือความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการถอดแบบนะครับเรื่องของการถอดแบบนะ เพราะนะครับเรื่องของวัสดุนะครับเรื่องของค่าแรงอย่างน้อยนะครับวัสดุบางส่วนนะครับเขาก็เตรียมให้เราแล้วนะครับบางส่วนเราก็สืบเองค่าแรงก็มีตารางค่าแรงให้เราอยู่แล้วโดยเฉพาะงานอาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้เยอะระดับหนึ่งแต่ถอดแบบกรรมการราคากลางนะครับต้องถอดเองถ้าไม่ถอดเองเชื่อ นะครับสิ่งที่ได้มาโดยคณะกรรมการจัดทำแบบหรือคนที่เรารับจ้างออกแบบถ้าผิดกรรมการราคากลางต้องรับผิด 100% นะครับ ไม่ว่าจะทำเองหรือไม่ถอดแบบเองหรือไม่ไม่รู้แต่ถ้าผิดกรรมการราคากลางต้องรับผิด 100% นี่คือสาระสำคัญนะครับทีนี้พอกรรมการราคากลางต้องรับผิด 100% แป๊บนะครับขอดูหน่อยมีเพื่อนติดตามอยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ยพูดอยู่คนเดียวเปล่า อ้าว75คนขอบคุณมากมีคำถามถามเข้ามาได้นะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อบรรยายนะครับก็อย่างที่บอกนะถ้าท่านมีคำถามหัวข้อที่เกี่ยวหัวข้อบรรยายผมยินดีตอบให้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ให้ท่านตั้งหัวเรื่องใหม่ เข้ามานะครับในไลน์ผมก็ได้นะไลน์โยธาไทยนะครับโอเคนะครับกลับมา ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ากรรมการราคากลางต้องรับผิด อย่างน้อยครับ 70% นะครับอย่างมากก็คือ 100% ของมูลค่าความเสียหายนะครับนะครับทีนี้ นะครับ ที่เหลือแล้วครับถ้ากรรมการรับผิด 70% ที่เหลือใครต้องรับผิดนะครับแน่นอนครับคนคนนี้เขาไม่รู้เขาก็เลยคิดจะข่มเหงท่าน นั่นคือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐครับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ กรรมการราคากลางทำราคากลางผิดถ้าไม่ใช่กรณีของการถอดแบบผิดหัวหน้าหน่วยงานของรัฐต้องร่วมรับผิดด้วยครับเพราะเขาเป็นคนพิจารณานะครับอนุมัติราคากลางต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งเดี๋ยวผมก็อธิบายเพิ่มเติม ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ากรรมการราคากลางเริ่มรับผิดชอบตั้งแต่เรื่องของการถอดแบบครับเรื่องการถอดแบบ เพราะท่านรับผิดชอบเรื่องการถอดแบบการถอดแบบไม่ใช่ถอดยังไงก็ได้มันมีหลักเกณฑ์ราคากลางเมื่อกี้เราพูดถึงงานอาคารมันมีหลักเกณฑ์ราคากลางงานอาคารถ้าเป็นงานทางมันก็มีหลักเกณฑ์ราคากลางงานทางงานสะพานท่อเหลี่ยมและก็งานชลประทานขึ้นอยู่ว่าเป็นงานอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละอย่างก็ถอดแบบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่านต้องถอดแบบให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์นั้นๆเพราะมันต้องใช้เวลาเรากำลังพูดถึงเมื่อกี้ว่าสมมุติว่าเป็นตึก3ชั้นต้องใช้เวลาครับ ที่ผมครับเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผม ตึกสำนักงาน7ชั้นครับนะตึกสำนักงาน7ชั้น เมื่อถูกตั้งคำสั่งเป็นคณะกรรมการราคากลางนะครับ หัวหน้าชุดถอดทำราคากลางหัวหน้าชุดทำราคากลางซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับเขาเป็น เรียกว่าเป็นอาวุโสกว่าพวกผมซึ่งเป็นวิศวกรนะครับ เขาก็ถามว่า3วันครับเสร็จไหม ให้เวลา3วันเสร็จหรือไม่ นะครับ ผมนี่ฉุนเลยนะครับแต่ผมก็ตอบแบบกวนตีนกวนตีนภาษาผมนะครับว่า มากไปครับพี่นะ เดี๋ยวผมเสร็จเลยนะเสร็จเลยเสร็จทันที นะครับนะเสร็จทันที นะครับแต่พี่เซ็นคนเดียวผมไม่เซ็นด้วยนะผมกวนตีนให้ฟัง นะครับแล้ว อาคารหลังนี้เป็นกรณีที่ นะครับ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ผมทำงานตอนนั้นไปขอให้เทศบาลครับ ช่วยออกแบบแล้วเทศบาลก็ทำราคาเบื้องต้นมาด้วยผมก็ชี้ให้เขาเห็นว่าแค่หน้าแรกนะครับแค่เงื่อนไขดอกเบี้ยเงินกู้นะครับซึ่งตอนนั้นจาก 8% นะครับลดเหลือ 7% แล้วแต่นะครับประมาณราคาที่เทศบาลช่วยทำมาให้ยังเป็น 8% อยู่เลยผมก็ชี้ให้เห็นนะครับว่านี่แค่หน้าแรกก็ยังผิดเพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยเราก็ต้องมีการตรวจสอบเราก็ต้องมีการถอดแบบใหม่ก็อธิบายให้เขาฟังครับว่ากระบวนการทำงานมันต้องเริ่มตั้งแต่การถอดแบบนะครับ วัสดุก่อสร้างต้องสืบมานะครับนะรายการไหนที่พาณิชย์จังหวัดไม่มีก็ต้องสืบแล้วท่านคิดดูว่าตึก7ชั้นครับนะครับพาณิชย์จังหวัดมีรายการอยู่แค่ประมาณ 200-300 รายการ200 รายการนะครับแล้วรายการที่ซ้ำๆกันอีกสรุปแล้วมีรายการที่ไม่ซ้ำกันก็แค่ประมาณ100รายการเท่านั้นเองนะครับและมันไม่เพียงพอที่จะ เอามาสร้างตึกได้เพราะนั้นต้องมีการสืบราคาวัสดุก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับค่าแรงก็ต้องมีการคิดคำนวณเพิ่มเติมนี่คือตัวอย่างนะครับทีนี้นะครับนะ ยิ่งตอนนั้น ผมทำงานตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานมันก็ต้องพยายามให้ถูกต้องที่สุดไม่งั้นสมมติว่าเทศบาลมาขอดูไหนขอดูหน่อยสตงถอดแบบยังไงถ้าเราบอกว่าเราไม่ได้ถอดนะครับมันก็คงเสียหน้าครับคงเสียชื่อเพราะฉะนั้นก็พยายามถอดให้มันถูกต้องที่สุดตามหลักเกณฑ์ราคากลางณขณะนั้นนี่ยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับนี่เล่าให้ฟังประสบการณ์ส่วนตัวผมตึก7ชั้นถอดกันอยู่ประมาณทำงานกันราคากลางกันอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะครับนะ 2-3 เดือนซึ่งผมก็รู้ครับว่านะครับท่านซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติคงไม่มีเวลา ขนาดนั้นที่จะมานั่งถอดแบบกันอย่างละเอียดนะครับมันคงทำไม่ได้ก็เข้าใจครับทีนี้แต่จะให้ท่านเวลาแค่ 2-3 วันท่านจะทำอย่างไรนะครับทีนี้กลับมาตรงดูตรงนี้ก่อนนะครับผมขอตอบคำถามนี้ก่อนนะครับคำถามที่ผมตั้งเองนี่แหละครับว่าจำเป็นไหมครับต้องกำหนดเวลาคณะกรรมการราคากลางจำเป็นไหมที่ตัวหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเมื่อตั้งกรรมการราคากลางจำเป็นไหมครับจะต้องกำหนดเวลามาด้วยจำเป็นไหมครับนะจำเป็นที่จะต้องกำหนดเวลามาด้วยไหม เราก็ไปดูไหมครับดูครับกำหนดเวลา นะครับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐจำเป็นไหมครับที่จะกำหนดเวลามาด้วยเราก็ไปดูกันครับนะ เราก็ไปดู อำนาจหน้าที่เสร็จแล้วนะครับเขาก็บอกว่าเมื่อกี้องค์ประกอบนะครับก็คือให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับมีประธาน1คน และมีกรรมการอีกอย่างน้อย2คนนะครับนะอันนี้ขอไม่ลงลึก แต่นะครับเรามาดูกันว่า คำถามที่ผมถามเองขึ้นมาว่าจำเป็นไหมต้องกำหนดเวลา เราอ่านไปเรื่อยๆครับในข้อ2อำนาจหน้าที่แล้วที่วรรคเกือบวรรคสุดท้ายนะครับวรรคสุดท้ายเป็นเรื่องของค่าตอบแทนนะครับวรรคสุดท้ายเป็นเรื่องของค่าตอบแทนเขากำหนดว่ากรรมการราคากลางให้ได้รับค่าตอบแทนนะครับตามที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับนั้นวรรคสุดท้ายเป็นเรื่องค่าตอบแทนดูวรรคนี้ครับดูวรรคนี้ การกำหนดเวลาอยู่ในวรรคนี้แต่ไม่ได้ใช้กับกรณีทั่วไป ใช้กับกรณีไหนครับ เขาบอกว่ากรณีมีความจำเป็นครับกรณีมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์ของราชการนะครับ หรือเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในทางปฏิบัติหน่วยงานของรัฐที่มีงานก่อสร้างจำนวนมาก หน่วยงานของรัฐนั้นอาจแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางเพื่อทำหน้าที่คำนวณราคากลาง ก่อสร้างหลายโครงการก่อสร้างนะครับท่านเห็นว่าวรรคนี้เป็นแค่เรื่องของ กรณีที่เราต้องการตั้งกรรมการขึ้นมาคำนวณหลายโครงการก่อสร้างนะครับหลายโครงการก่อสร้างก็สามารถกระทำได้แต่ถ้าโดยปกตินะครับท่านมาดูครับถ้าโดยปกติเขาบอกว่านะครับในการจ้างก่อสร้างแต่ละครั้งนี่คือปกติครับ ในการจ้างก่อสร้างแต่ละครั้งให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการราคากลางขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าโดยปกตินะครับ ท่านมีโครงการท่านก็ตั้งครั้งหนึ่งมีโครงการท่านก็ตั้งครั้งหนึ่งนั่นเองนี่คือปกติ แต่ไอ้วรรคนี้ครับวรรคก่อนสุดท้ายนะครับมันไม่ปกตินะครับมันกำลังพูดถึงหน่วยงานที่มีงานก่อสร้างจำนวนมากแล้วต้องการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งนะครับเพื่อกำหนดนะครับ กำหนดโครงการก่อสร้างนะครับ นะกำหนดราคากลางก่อสร้างหลายโครงการนะครับหลายโครงการพร้อมกันก็สามารถที่จะทำได้ก็บอกโดยให้มีองค์ประกอบนะครับและอำนาจหน้าที่นะครับเป็นไปตามข้อกำหนดข้างต้นนะครับก็ตามที่ผมยกขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในหัวข้อนี้ครับพร้อมทั้งให้ระบุหรือกำหนดภารกิจและระยะเวลาในการดำเนินการของคณะกรรมการราคากลางที่แต่งตั้งตามกรณีดังกล่าวกรณีดังกล่าวคือกรณีที่หน่วยงานเห็นว่าตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งแต่กำหนดหลายโครงการนั่นเองให้กำหนดระยะเวลานะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับทีนี้ ท่านจะเห็นว่าถ้ากรณีทั่วไปเขาไม่ได้กำหนดเวลาทำไมไม่ได้กำหนดเวลาครับเข้าใจง่ายๆเลยงานก่อสร้างแต่ละงานมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ ความยากง่ายมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถึงแม้ไม่กำหนดเวลานะครับกระบวนการตรวจสอบเช่นมีการหน่วยงานตรวจสอบภายในหรือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเขาก็สามารถดูความเหมาะสมได้เมื่อถูกตรวจสอบนะครับว่าคุณใช้เวลาเหมาะสมหรือเปล่านะครับเป็นต้นนะครับ เช่นเจตนาที่จะ ทำงานเยอะๆเพื่อเอาค่าประชุมอย่างเงี้ยยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ถูกตรวจสอบก็โดนอยู่แล้วนี่ผมยกตัวอย่างแล้วที่สำคัญก็คงโดยกระบวนการโดยธรรมชาติของการจัดจ้างก่อสร้างก็คือมันเร่งโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับเมื่อถูกตั้งปุ๊บก็ต้องทำงานคือเวลามันเร่งโดยผู้บังคับบัญชาเร่งอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยนะครับ ผู้ปฏิบัติเขาต้องการเวลาซึ่งบางอย่างมันคาดเดาไม่ได้ครับว่ามันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเช่นเราต้องใช้เวลาในการสืบวัสดุบางอย่างซึ่งอาจจะหายากอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้เวลานะครับ ทีนี้นะครับ ท่านจะเห็นว่าโดยสรุปก่อนว่าการตั้งกรรมการราคากลางไม่ได้กำหนดว่าให้กำหนดเวลาลงไปด้วยนะครับยกเว้นกรณีตามวรรคก่อนวรรคสุดท้ายตามที่ผมบอกนะครับถ้าเรานับก็คือ1 2 3 4นะครับข้อวงเล็บ2แล้วก็วรรค4นั่นเองนะครับบอกว่ากรณีที่หน่วยงานของรัฐ นะครับมีงานก่อสร้างจำนวนมากอาจจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับให้กำหนดราคากลางได้หลายโครงการแต่ให้กำหนดระยะเวลาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีโครงการเดียวตามเงื่อนไขปกตินะครับในการจ้างก่อสร้างแต่ละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่จำเป็นต้องกำหนดเวลาอ้าวโอเคครับแต่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐเขาอาจจะกำหนดเวลามาได้ครับก็ไม่เป็นไรทีนี้เรามาดูถ้าเขากำหนดเวลามาให้เราแล้วเวลานั้นมันน้อยไปล่ะครับเราทำยังไงนะครับ เวลาที่เขากำหนดให้ท่านแล้วมันน้อยเช่นเขาบอกว่าให้เวลาแค่3วันนะหรือว่า7วันนะแล้วท่านเห็นว่าเฮ้ยงานของเราซับซ้อนถอดแบบก็ใช้เวลาเป็น10วันแล้วนะครับ สมมติโรงพยาบาลนะครับสร้างโรงพยาบาลนะครับนะ คงไม่ใช้เวลาถอดแบบแค่2วัน3วันนะครับอาจใช้เวลาเป็น10วันอาจจะใช้เวลาเป็น20วันผมยกตัวอย่างนี่แค่ถอดแบบกระบวนการในการสืบราคากระบวนการในการกำหนดราคาค่าแรงค่าวัสดุอีกเยอะแยะมากมายนะครับทำเป็นรายงานออกมาอีกเยอะแยะมากมายเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาเป็น2เดือนก็ได้ผมยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็ให้เวลาท่านน้อยท่านเห็นว่าน้อยแน่นอนแล้วให้ทำหนังสือแย้งไว้ครับนะครับประเด็นแรกนะครับไปคุยก่อนคุยให้เข้าใจก่อนว่ากระบวนการทำงานเราเนี่ยครับมันใช้เวลายังไง ถ้าไม่เข้าใจนะครับคุยกันแล้วไม่เข้าใจดูคุยด้วยวาจาแล้วไม่เข้าใจให้ท่านแย้งเป็นหนังสือไว้ครับแย้งเป็นหนังสือย้ำนะครับแย้ง แล้วแย้งเป็นหนังสือไว้นะครับให้ท่านแย้งเป็นหนังสือนะครับเช่น คำสั่งแต่งตั้งกรรมการกำหนดราคากลางกำหนดเวลาให้ท่านทำงานแค่นะครับ3วันหรือ7วันนะครับท่านก็แย้งเป็นหนังสือไว้เสียนะครับว่าเรียนท่านหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเป็นเทศบาลเรียนท่านนายกเทศมนตรีตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดราคากลางนะครับแต่งตั้ง พวกข้าพเจ้าเป็นกรรมการกำหนดราคากลางนะครับสมมุตินะครับนะโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานใช้โดยให้กำหนดเวลา7วันนะครับคณะกรรมการกำหนดราคากลางได้พิจารณาและเห็นว่าระยะเวลาการทำงาน7วันไม่เพียงพอที่จะสามารถทำงาน ได้ถูกต้องตามอำนาจหน้าที่ที่แต่งตั้งนะครับนะเนื่องจากจะต้องทำอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วนะครับ ท่านเขียนไปด้วยว่านะครับหากกรณีเกิดความผิดพลาดจากการนะครับกำหนดราคากลางที่ไม่ถูกต้องนะครับตัวของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐก็จะต้องร่วมรับผิดชอบด้วยนะครับตามหนังสือสั่งการของตามหนังสือ ของกรมบัญชีกลางนะครับนะเรื่องของการสัดส่วนความรับผิดทางละเมิดนะครับซึ่งเดี๋ยว ผมค่อย ยกตัวอย่างไม่ภายหลังนะครับค่อยสอดแทรกเข้ามาภายหลังเพราะไม่ได้เตรียมไว้นะครับเขาก็จะแบ่งสัดส่วนตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้นั่นเองนี่คือตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำนะครับท่านต้องแย้งเป็นหนังสือนะครับแย้งเป็นหนังสือ ให้ปรากฏชัดว่าท่านได้แย้งได้ให้เหตุผลไว้แล้วนะครับส่วนหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเขาจะยืนยันให้ท่านทำให้เสร็จภายในเวลาที่เขาต้องการแน่นอนครับเมื่อเขายืนยันท่านเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านก็ทำให้เขานะครับเมื่อนะครับท่านอาจจะผิดพลาดนะครับ ท่านก็หยิบท่านก็เก็บหนังสือนี้แหละครับมาแสดงกับหน่วยงานตรวจสอบนะครับว่าท่านได้แย้งแล้วว่าระยะเวลาที่ท่านทำงานนั้นมันน้อยมันไม่เพียงพอที่จะปฏิบัติงานได้ถูกต้องได้นะครับเพราะนี่คือคำแนะนำนะครับคำแนะนำนะครับนะส่วนถ้าสมมุติว่านะครับผู้บังคับบัญชานะครับประเภทว่ากวนตีนท่านมากๆนะครับเช่นนะครับบอกว่าทำไม่ทันก็ลาออกไปอย่างนี้ผมมองว่า ต้องใช้กฎหมายเล่นงานนะครับมันเป็นการก็เรียกว่าเป็นการบริหารงานที่มันไม่ได้อยู่ภายใต้เรื่องของธรรมาภิบาลนะครับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อนะครับไอ้ประเด็นนั้นหรือถ้าท่านดูแล้วอยู่กับผู้บังคับบัญชางี่เง่าแบบนี้ก็ย้ายสิครับนะพวกบ้าๆบอๆนะครับอยู่ไปก็เสี่ยงที่จะติดคุกเปล่าๆนี่พูดด้วยความจริงใจนะครับนะอาจจะพูดแรงไปบ้างนะครับแต่ว่าถ้าอยู่กับผู้บังคับบัญชาที่ไม่ได้เห็นใจลูกน้องนะครับเอาแต่ใจเอาแต่คิดว่าเฮ้ยงานมึงต้องเสร็จตามนี้ตามนี้โดยไม่เข้าใจกระบวนการทำงานแสดงว่าท่านกำลังทำงานกับคนบ้านะครับนะคนบ้าคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับท่านก็ย้ายเสียนะครับนะท่านคงไม่สามารถไปไล่เขาออกได้นะครับนะครับเราก็ย้ายเสียครับที่ไหนก็ประเทศไทยเหมือนกันนะครับโอเคนะครับหลักสำคัญแย้งเป็นหนังสือให้มีหลักฐานไว้ยืนยันนะครับว่าท่านได้เห็นได้ชี้แจงแล้วแย้งแล้วว่าระยะเวลาการทำงานมันไม่เพียงพอนะครับก็โอเคนะครับนะมีเพื่อนเริ่มทักเข้ามาขอบคุณทุกท่านนะครับก็ น่าจะจบสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับนะก็ไม่สั้นแล้วนะก็หลายนาทีแล้วนะครับนะครับด้วยความห่วงใยนะครับผมเนี่ยเข้าใจนะครับนะครับเพราะผมก็เป็นผู้ปฏิบัติมาก่อนนะครับต่อมาก็เป็นผู้ตรวจสอบก็เห็นว่า ไอ้ระยะเวลาที่มันน้อยนะครับมันไม่ได้เป็นผลดีนะครับต่อราชการมันต้องให้เวลาที่เพียงพอนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะครับมีคำถามนะครับที่เป็นเรื่องใหม่ๆนะก็ถามผมได้มาได้ทาง LINE นะครับ LINE โยธาไทยนะครับ LINE โยธาไทยนะครับนะครับ LINE อันนี้ LINE นะ LINE นะครับโยธาไทยนะครับก็ถามเข้ามานะครับทาง LINE นะครับ LINE ID LINE ID โยธาไทยนะครับนะก็ทีนี้ก็ฝากเสื้อด้วยนะครับใครสนใจนะครับก่อนจบกันก็ฝากเสื้อด้วยนะครับมี2แบบนะครับแล้วก็หลายไซส์ก็ทักไปนะครับมันจะมีน้องๆเขาบริการอยู่นะครับนะใช้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าท่านเปิดวิดีโอค้างไว้ท่านยิง QR code นี้ก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ